เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ นานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับดีเจคิมหันบ่าวช่างฝันนะครับ จากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่2นะครับ ค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม ก็ในรายการนานาสาระของเรานี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ ความรู้ของสุขภาพร่างกายต่างๆนานานะครับ ที่เราทุกคนนะครับควรที่จะ เรียนรู้กันไว้นะครับผมเพราะว่าร่างกายของคนเรานี้นะครับ ก็จะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยนะฮะอยากให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้อง รู้ทางหนีทีไล่นะครับ แล้วก็รู้วิธีป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ย มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดเวลานะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องที่มาเล่า บางส่วนนะครับ ที่คุณผู้ฟังก็ต้อง อาจจะอยากจะรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ผมวันนี้นะครับก็จะมีอยู่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเรื่องแรกกันดีกว่านะครับผม สำหรับเรื่องแรกนะครับ เรามาลองฟังกันนะครับ ในเรื่องของไข้เลือดออกกับไข้หวัดใหญ่นะครับ แตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ โอเคครับ เราไปดูกันนะครับว่า ไข้เลือดออกเนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับ จากไข้หวัดใหญ่อย่างไรกันบ้างครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปดูความแตกต่างของมันกันนะครับผม ไข้เลือดออกนะครับเป็นโรคติดเชื้อไวรัสแดงกีนะครับ ที่มียุงลายนะฮะเป็นพาหนะ เป็นพาหะนำโรคนะครับผมซึ่งพบมากนะครับในประเทศเขตร้อนแล้วก็อบอุ่นนะครับผม สำนักโรคติดต่อนำโดยแมลงครับของกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยแจ้งว่าในปี 2557 นะครับก็ได้พบกับผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกประมาณ 40,000 ราย เสียชีวิต 41 ราย ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม เจ้าเชื้อไวรัส แดงกีนี้นะครับมี 4 ชนิดนะครับนั่นก็คือเดน1 เดน2 เดน3 แล้วก็เดน4นะครับซึ่งทั้ง 4 ชนิดนี้นะครับก็จะมีแอนติเจนร่วมบางชนิดนะครับผมจึงทำให้มี cross reaction แล้วก็ cross protection ได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับซึ่งเมื่อมีการติดเชื้อไวรัสแดงกีชนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสแดงกีอีกชนิดต่อไปแบบตลอดไปนะครับผมแล้วก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันนะครับผม cross protection ต่อชนิดอื่น ในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ 1-2 1 ถึง ประมาณ 3-12 เดือนนะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเราฟังดูนะครับก็เหมือนว่ามันจะดีนะครับแต่ว่าพอนานวันเข้านะฮะภูมิคุ้มกันนี้นะครับก็จะค่อยๆจางลงเพราะว่าร่างกายเรานะครับก็จะ ผลิตภูมิคุ้มกันตัวจริงออกมาไล่บี้ของแปลกปลอมนะครับ ถ้าคนที่มีภูมิคุ้มกันจางๆปลอมๆนี้อยู่ในตัวนะครับผมหรือว่าคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกนะครับแล้วก็ได้รับไวรัสเดงกีตัวอื่นเข้าไปนอกจากมันเนี่ยครับจะไม่สามารถช่วยป้องกันอะไรได้แล้วนะครับมันยังจะกลายพันธุ์ นะครับผมแล้วก็ จะเป็นการนำเชื้อตัวอื่นเข้ามาในร่างกายของเราได้ง่ายนะครับผมแถมยังช่วยให้เจริญเติบโตได้เร็วกว่าปกติอีกด้วยนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่เคยเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วนะครับกลับมาเป็นโรคนี้ได้อีกแล้วก็หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ทีนี้นะครับ เรามา เรียนรู้กันนะครับว่าโรคไข้หวัดใหญ่นะครับก็เป็นอีก โรคติดเชื้อหนึ่งนะครับที่เกิดจาก เชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่านะครับโดยสามารถจำแนกออกเป็น3ชนิดนะครับตามฤดูกาลนะครับผม ก็ได้แก่ชนิด A ชนิด B และก็ชนิด C นะครับโดยที่พบมากที่สุดก็คือไข้หวัดใหญ่ชนิด A H1N1 H3N2 นะครับ รองลงมานะครับก็คือชนิด B แล้วก็ชนิด C นะครับผม ซึ่งเชื้อไวรัสนะครับที่จะอยู่ในเสมหะน้ำลายน้ำมูกหรือเสมหะของผู้ป่วยซึ่งสามารถแพร่ติดต่อไปยังคนอื่นได้ง่ายนะครับเช่นการไอหรือว่าการจามลดกันนะครับหรือหายใจเอาฝอยละอองเข้าไปนะครับหากอยู่ใกล้ผู้ป่วยในระยะ1เมตรบางรายนะครับก็จะได้รับเชื้อ ทางอ้อมนะครับผ่านทางมือนะครับหรือว่าสิ่งของของเครื่องใช้ที่ปนเปื้อนเชื้อนะครับเช่นแก้วน้ำลูกบิดประตูโทรศัพท์ผ้าเช็ดมือเป็นต้นนะครับผมซึ่งจะทำให้เชื้อนะครับเข้าสู่ร่างกายทางจมูกปากตานะครับผม ในผู้ใหญ่นะครับอาจจะแพร่เชื้อได้นานประมาณ 3-5 วันนะครับผมแล้วก็จะเริ่มป่วยนะครับผมและในเด็กก็จะสามารถแพร่ได้นานกว่าผู้ใหญ่นะครับซึ่งอาจจะพบได้ 7-10 วันนะครับผมและก็อาจจะนานขึ้นไปอีกในผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงนะครับผม ซึ่งสำนักระบาดวิทยานะครับกระทรวงสาธารณสุขแจ้งว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปนะครับผม พบผู้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ถึงประมาณ 65,000 รายแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วกว่า 27 รายครับผม ทีนี้ เรามาลองดูความเหมือนของ2โรคนี้กันนะครับ อาการของโรคของ2โรคนี้นะครับผมแทบจะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับผม ขนาด WHO นะครับผมยังบอกว่า2โรคนี้นะครับแทบจะแยกกันไม่ออกโดยเฉพาะ 2-3 วันแรกที่มีทั้งอาการปวดหัวตัวร้อน เจ็บคอ ปวดตามกล้ามเนื้อนะครับผม และที่สำคัญนะครับก็คือไม่มียาตัวไหนนะครับที่รักษาได้ นะครับแล้วก็จะเป็นแล้วก็คือจะเป็นเราก็จะเป็นอีกนะครับผมไข้หวัดใหญ่นะครับมันยังจะพอมีวัคซีนป้องกันได้นะครับแต่ แค่ไข้หวัดใหญ่นะครับถ้าเป็นไวรัสตัวอื่นก็ไม่มีนะครับแล้วก็ฉีดป้องกันแล้ว ถึงแม้ว่าไวรัสป้องกันของไข้หวัดใหญ่นะครับเราจะฉีดเข้าไปแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ได้ป้องกันเราแบบ 100% นะครับโดยเฉพาะในเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราพูดถึงความเหมือนของอาการเบื้องต้นของทั้งสองโรคนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ใหญ่บางทีก็ยังบอกไม่ได้เต็มที่นะครับว่าอาการเป็นแบบไหนนะครับ แต่พอเรารู้สึกว่าเราป่วยนะฮะเราก็แค่รู้สึกว่าไม่อยากไป ทำงานซึ่งถ้ามันเป็นในเด็กเล็กนะครับผม เด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะพูดอะไรเราไม่ได้นะครับผม นะฮะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าทั้งไข้เลือดออกแล้วก็ไข้หวัดใหญ่นี้นะครับมันจะมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไข้เลือดออกนะครับผม อาการโดยรวมนะครับซึ่งคนที่มีไข้สูงปวดกระบอกตาอ่อนเพลียไม่อยากรับประทานอาหารปวดท้องหน้าแดงหรือมีผื่นขึ้นตามตัวแล้วก็ปวดตามข้อต่างๆบางกรณีนะครับก็จะปวดแบบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับผมซึ่งบางที่ก็จะเรียกว่า break bone fever นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเชื้อเดนเกียที่โดนด้วยนะครับผมซึ่งนะครับลักษณะก็จะมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับนะครับผมไข้เลือดออกเดงกีก็จะมีอาการสำคัญนะครับที่จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเฉพาะ4ประการนะครับซึ่งเราจะมาเรียงตามลำดับกันก่อนการเกิดก่อนหลังดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับก็จะมีไข้สูงลอย 2-7 วันนะครับโดยผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะครับส่วนใหญ่ก็ไข้จะสูงเกิน 38.5 องศาเซลเซียสนะครับผมซึ่งบางรายก็จะมีอาการชักเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเด็กที่เคยมีประวัติชักมาก่อนนะครับผมผู้ป่วยก็มักจะมีหน้าแดงนะครับส่วนใหญ่นะครับผู้ป่วยก็จะไม่มีอาการน้ำมูกไหลหรือว่าอาการไอเบื่ออาหารหรือว่าอาเจียนนะครับผม2นะครับก็คือมีอาการ เลือดออกซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะพบที่ผิวหนังนะฮะโดยอาจจะพบที่ผื่นตามผิวหนังหรือมีอาการเลือดออกที่ผิวหนังนะครับรวมถึงมีจุดเลือดออกเล็กๆนะครับผมกระจายตามแขนขาลำตัวรักแร้ซึ่งก็อาจจะมีเลือดกำเดาหรือว่าเลือดออกตามไรฟันในรายที่ รุนแรงก็อาจจะมีอาเจียนแล้วก็อาจจะมีการถ่ายเป็นอุจจาระที่เป็นเลือดซึ่งก็มักจะเป็นสีดำนะครับผม3ก็คือมีตับโตกดเจ็บนะครับผม ตับโตกดเจ็บส่วนใหญ่จะคลำตับโตนะครับได้ประมาณวันที่3ถึงวันที่4นะครับผมนับตั้งแต่เริ่มวันที่เราป่วย ในระยะที่ยังมีไข้อยู่นะครับตับก็จะนุ่มแล้วก็จะกดเจ็บด้วยนะครับผม แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับมีภาวะไหลเวียนโลหิตล้มเหลวภาวะช็อกประมาณ1ใน3ของผู้ป่วยไข้เลือดออกนะครับก็จะมีอาการรุนแรงมากนะครับมีภาวะไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับที่มีไข้ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับผม ภาวะช็อกที่เกิดขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาผู้ป่วยก็จะมีอาการ ที่เลวร้ายลงนะครับผมแล้วก็จะเสียชีวิตภายใน 12-24 ชั่วโมงหลังจากเกิดภาวะช็อกนะครับผมส่วนไข้หวัดใหญ่นะครับผม ถ้าเป็นอาการไข้หวัดใหญ่นะครับจะหายภายใน 2-3 วัน แล้วก็ถ้าเป็นหวัดจริงๆนะครับผมอาการส่วนใหญ่นะครับก็จะ เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ ซึ่งอาการที่พบบ่อยที่สุดก็คือไข้สูง คัดจมูก เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ ไอ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะครับ อาการเหล่านี้นะครับ ตรงแบบ อาการเหล่านี้นะครับหลังจากเริ่มเป็นไปประมาณ 2 วันนะครับ ที่เราได้รับเชื้อไวรัสนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะอยู่ได้ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับผมแต่อาการไอนะครับอาจจะกินเวลานานเกินกว่า 2 สัปดาห์ ซึ่งในเด็กเนี่ยก็จะมีอาการแทรกซ้อนนะครับผมที่จะมีอาการปวดบวมจากไวรัส ปวดบวมจากแบคทีเรียตามโพรง อากาศหรือว่าไซนัสติดเชื้อ แล้วก็ปัญหาสุขภาพที่มีอยู่เดิมก็อาจจะแย่ลงครับเช่นโรคหอบหืดหรือว่าภาวะหัวใจที่ล้มเหลวนั่นเองนะครับผม สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำสำหรับไข้เลือดออกนะครับผม ในไข้เลือดออกนี้นะครับมันก็จะมีสิ่งที่ต้องห้ามแล้วก็ห้ามทำกันอยู่นะครับผม เมื่อมีอาการไข้สูงนะครับ ห้ามเรานะครับ ห้ามรับประทานยาที่มีส่วนผสมของแอสไพรินนะครับผมแล้วก็ไอบูโปรเฟนนะครับผมหรือยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ เพราะว่าจะทำให้เกล็ดเลือดเสียการทำงานนะครับ แล้วก็จะระคายกระเพาะนะครับทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าอาการไข้นะครับไม่ลดลงภายในช่วง 2-3 วันแรกนะครับ ที่ไม่สบายก็ให้เรานะครับรีบไปปรึกษาหมอนะครับผมเพื่ออธิบายอาการให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ อธิบายสภาพแวดล้อมที่บ้านนะครับผมเพื่อที่คุณหมอจะได้ ตรวจเกล็ดเลือดนะครับเพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปนะครับจะมีเกล็ดเลือดนับแสนก็คือมากกว่า 300,000 ถ้าเกล็ดเลือดต่ำกว่า 200,000 หลังเป็นไข้มาประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็จะมีอาการน่าเป็นห่วง หรือถ้าเป็นไข้ต่ำ ถ้ามีเกล็ดเลือดต่ำกว่า 100,000 นะครับควรแอดมิดอยู่โรงพยาบาลจะดีกว่านะครับผม สิ่งที่ควรทำนะครับผมและไม่ควรทำในไข้หวัดใหญ่นะครับผม ผู้ป่วยนะครับที่มีอาการเล็กน้อยนะครับ เช่นที่มีไข้ต่ำๆนะครับ แล้วก็ยังรับประทานอาหารได้นะครับ อาจจะไปพบแพทย์นะครับ หรือว่าอาจจะขอรับแล้วก็ขอคำแนะนำจากเภสัชกรใกล้บ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ถามวิธีดูแลรักษาตัวเองที่บ้านง่ายๆนะครับผมหรือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทที่ดี และไม่ควรออกกำลังกาย ให้ดื่มน้ำเกลือแร่น้ำผลไม้ มากๆนะครับผมแล้วก็งดดื่มน้ำเย็นนะครับผมแล้วก็รักษาตามอาการที่เราเป็นนะครับผมหากมีไข้นะครับให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวนะครับ หากไข้ไม่ลดนะครับให้เราเนี่ยรับประทานยาลดไข้นะครับ เช่นพาราเซตามอลนะครับผมห้ามใช้ยาแอสไพรินนะครับผมหากทานยาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับผมภายใน 2 1-2 วันนะครับควรรีบพบแพทย์โดยด่วน นะครับผมแล้วก็พยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับผมเช่นพวกโจ๊กข้าวต้มผักผลไม้เป็นต้น ทีนี้นะครับเวลาที่คุณผู้ฟังเนี่ยเป็นไข้นะครับให้เรานะครับเฝ้าดูอาการให้ดีๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ 2-3 วันแรกหลังจากที่มีอาการนะครับผม ถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นคุณผู้ฟังควรจะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับผมอย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาดนะครับผม ไม่ใช่แล้วนะครับอาจจะบานปลายได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมจากคุณหมอปอนะครับคุณหมอทฤษฎีสหวงศ์นะครับผมที่ทำให้พวกเรานะครับได้รู้ถึงความแตกต่างนะครับผมของโรคไข้เลือดออกกับไข้หวัดใหญ่นะครับผม แล้วทำให้เรานะครับได้มาทำความรู้จักกับโรคนี้อย่างจริงจังนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมคุณหมอมากๆนะครับที่มาแชร์ความรู้นี้ให้กับพวกเรานะครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม ที่มารับฟังรายการกับพวกเรานะครับผม ถ้าคุณฟังนะครับชื่นชอบรายการนะครับก็สามารถมารับฟังกันได้ใหม่นะครับผมในรายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับผมเป็นรายการสุขภาพที่ดำเนินรายการโดยดีเจคิมหันคนนี้นี่เองนะครับผมวันหน้าแล้วพบกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่อคุณฟังครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ